มาริโอ Maker 2 เอาเลยครับผมสวัสดีผู้ชมครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาทำ challenge หนึ่งนะ นั่นคือ challenge การทรมานตัวเองนั่นเองสำหรับ challenge นี้เนี่ยผมจะเล่นด่านมาริโอทั้งหมด 20 ด่าน จะไล่ไปตั้งแต่ 20 19 18 17 ไปจนถึงอันดับที่ 1 เลยนะ ซึ่งมันอาจจะเจอด่านระดับ Super Expert Expert หรือว่าด่าน Easy อะไรก็แล้วแต่ดวงนะ สำหรับอันดับ 20 วันนี้ก็คือ Error Finding นะโอเคสำหรับอันนี้ก็ง่ายๆเลย ประมาณนี้ เรามาแข่งกันทุกคนว่าใครจะหาได้ไวกว่ากัน อะไรนี่ไงโอ้โหโคตรง่ายเลย
ไม่ขนามือพี่เลย
จริงๆผมหาได้ <laughs> จริงๆผมหาได้เร็วกว่านี้เว้ยแต่ว่าแบบมัวเอามาทุกคนใครเร็วกว่ากัน เฉลยอันนี้ไงเรา มันจะมีใครเร็วกว่าผมไปได้ไม่น่ามีแล้วทุกคน3 2 3 2 3 3 2 3 นี่ไงเฉลยอันนี้ บนขวามือมันต้องเป็นกล่องเว้ยไม่ใช่ตัว P เป็นกล่องเงิน อะไรมันต่างวะ ฮัลโหล เคาะแม่งให้หมดทุกอันเลย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหโคตรเนียนมันคือช่องว่างเว้ยทุกคนสังเกตที่ไอ้พื้นดินน่ะที่มันยกสูงอ่ะ อันนี้มันชิดเลยไง แต่ว่าอันอื่นไม่ชิดเฉลย อันแรกเลยสังเกตที่บนซ้ายอ่ะมันจะมีอะไรอยู่ด้านหลัง อะไรเดี๋ยว อะไรต่างวะ ผมว่าอันแรกก้อนหินอันเนี้ยมันหันหน้าไปทางขวา ไม่ใช่เหรอวะไฟปะโท คิดว่าจะหลอกฉันได้อย่างนั้นเหรอ ก็ตอบผิดมาเยอะแล้วดิวะเคโอ้โหโคตรง่ายเลยนี่ไง ไอ้บทจะง่ายก็ง่ายอันอื่นมันจะเป็นเหรียญนะแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบตัวโฟกัสอะ อะไรก็ได้ที่มันต่างเรามาแข่งกันทุกคน เจอแล้วเว้ยอันแรกสังเกตที่กระบองเพชรอะด้านหลังจะมีอะไรซ่อนอยู่ ตบตาฉันไม่ได้หรอก <laughs> เคลียร์ อันดับที่19โยชิซองเมดเล่ฟังเพลงกันดูทุกคน อันดับที่ 18 Cookie Mountain P Balloon Tour ด่านนี้เป็นด่านที่จะต้องอาศัย skill การใช้บอลลูนนะทุกคนไม่ไงล่ะได้มาเรียบร้อยแล้วทุกคนบอลลูน เห็นนะไม่ได้เล่นด่านประเภทนี้นานแล้ว เป็นแล้วเว้ย โอ้ยมีดอกไม้นี่หว่าดีนะเมื่อกี้ไม่หุนหันพลันแล่นเกินไปนี่ไง มีดอกไม้สีดำ ถ้าโดนไปนี่ยุ่งเลย อ๋อนี่ไงวนไปวนมาเพื่อมาลงจุดนี้ขึ้นไป มีทางสีน้ำเงินตรงนี้แสดงว่า เคาะตรงนี้ ไป แล้วก็ลงมาตรงนี้ มาตรงนี้เริ่มยากขึ้นแล้วอย่างนั้นเหรอบอกเลยว่าหยุดผมไม่ได้แน่นอนก็มา ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปอ่ะเพื่อไม่ให้โดนห่วงยางมันเวียง มานั่นเองผ่านไงวะตรงเนี้ย อะไรวะ เอา ได้กุญแจมาเฉยกูทำอะไรลงไปวะเมื่อกี้ เอาเข้าเลยเปิดประตูไปต่อเลย โหเสียเวลาไปแบบเกือบหมดแล้วอะตอนนี้เหลืออยู่100 กว่าวิผมไม่เข้าใจตรงเมื่อกี้คือเหมือนกลไกที่เขาทำมันไม่พอดีหรือเปล่าคือพยายามชนอะไรทั้งหลายรอบแล้วอะกว่ากุญแจมันจะเปิด โอเค มาลุ้นกันว่าอีก100 กว่าวิเนี่ยผมจะทำภารกิจด่านนี้ทันหรือเปล่าเสียเวลาแม่งโคตรนานโอเค เรียบร้อยแล้วทุกคน checkpoint ที่1เคาะแม่งตรงนี้เพื่ออะไรวะ เข้าไปสามารถไปได้2ทางตรงนี้ เกือบแล้วไปละ แม่งเอ้ย โดนความกดดันของเวลาเล่นซะแล้วสิ อันที่2 โอเคขาดอีก2อันเท่านั้นน่าจะอยู่ด้านบนอันที่3สุดท้ายเรียบร้อยเหลือเวลา59วิ ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย เดี๋ยวไป โอเค นานอยู่นะนานอยู่นะ40 วิไปนะ40 วิจะต้องทัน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 ขึ้นไปขึ้นไปเฮ้ยอย่าพลาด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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น30 วิ30 วิ30 วิ โอเค เร็วดิเร็วดิ ยังไม่จบอีกแล้ววะเฮ้ย28 วิบ้านะโอ้ยเดี๋ยว ขอนี่แล้วกลับไปกลับ ได้กลับตรงนี้แล้วใช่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 มาตรงนี้อ๋อ16 วิ16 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 วิลงตรงนี้โอเค ตรงนี้เร็วนิดนึงตรงนี้7 วิเฮ้ย สามีสุดท้ายเถอะสุดไม่สุดท้าย
お前はもう死んでいる。
จบแล้วทุกคนโอ้ยไม่ทันข้างหน้าโอ้โหเรียบร้อยสุดท้ายแล้วทุกคน โอ้โหใช้เวลาโอ้โห10 นาทีโทรเจอด่านโทรโคตรสวยเลยถ้าเกิดว่าด่านไหนผมผ่านไม่ได้ผมก็จะผ่านนะทุกคนเคลียร์ rate 2%โอเคเดี๋ยวอ่ะ นะ โอเค ใจเย็นเว้ย เอาแล้วเข้าไงวะ เอา
No! God, please, no! No!
ฮัลโหล ต้องยอมตายอ่ะเขามีเฉลยอยู่ต้องเก็บตัวโน้ตต้องลงด้านล่างนะ อ้าวเคาะตัวโน้ตล็อกขึ้นนะ โห พอเก็บตัวโน้ตแล้วประตูเปิดโอเคแล้วก็ปาเล่นกูจะได้เข้า ลูกศรชี้ไปเชื่อลูกศรอีกบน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 อ่ะแล้วก็ เก็บเห็นหรือเปล่าเอากูตายด้วยอะไรเนี่ยโอเคตรงเนี้ยจะต้องลงแบบหมุนตัว อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็ลงท่อดูหมุนตัวหรือเปล่า เอา
2,000 years later.
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่เข้าประตูโอเค ไม่หลบไม่หลบคิดว่าไม่หลบมา คิดว่าถ้ากระโดดหลบตายเพราะว่าด่านมันเกรียนไงจะต้องทำอะไรที่มันตรงข้ามกับสามัญสำนึก ขึ้นไม่ได้ต้องเคาะเท่านั้นเหรอ เหตุ โอเคดีนะไม่โดน โอ้ย ตายไปเยอะแล้วด้วย ลงตรงนี้เคาะพาวเหรอ เคาะ เอาใช่จริงเหรอวะ ใช่อยู่นะ โอเค แล้วก็ อัพ ใช่อยู่มั้งใช่แหละ ใช่ไหมใช่แหละ ใช่ใช่ใช่ อยู่ไหนนะโอเคได้บอลลูน โอเค ลงมา นี่ โอ้ย โอ้ย หลบ โอเคไอ้พวกนี้หลบไม่หลบคิดว่าไม่หลบไงก็ โอเคอันนี้หลบริมเลยชิดริม นะ โอเค checkpoint ที่2สีใช่ไหม โอ เค เอา แล้วก็ตรงนี้มีดาวช่างแม่งมัน เดี๋ยวโดนดักอีกแล้วก็เคาะเคาะเคาะใช่เลยไหม ขึ้นไป อ๋อโอ้ขึ้นไป โอเค มันต้องรอได้เช็คโอ้ขึ้นโอ้โอ้ขึ้นช่วงแรกช่วงแรกช่วงแรกช่วง ช่วงแรกก็ไม่ใช่อยู่กับที่ป่ะ แม่งเอ้ย ประตูซ่อนอยู่ด้านหลังมันซ่อนอยู่หลังปืนใหญ่ไง โธ่จะโดนอะไรไหม จะ <laughs> แม่งตกใจไม่มีนะ ลำดับที่ 16 Winter Speed Run clear rate 20% หลังจากที่เล่นด่านเกียร์แล้วตายอย่างมหาศาล มารอบนี้จะโชว์เมพด้วยการ ผ่าน speedrun แบบชิวๆเลยทุกคน โอเค ไม่เห็นจะยากนี่ อ๋อกระโดดทำไมวะ ตรงนี้ไม่กระโดดโอเคตรงนี้กระโดด กระโดด ไม่กระโดด กระโดด ยิง อ้าว โอเคดาวทันหรือเปล่า6 วิ อันดับที่15 auto เรียบร้อยมันต้องสถิติโลกแล้วแหละนะโอ้โหมันธรรมดาที่ไหนอะ อันดับที่14 Refreshing คือด่านประเภทนี้ผมเห็นติดอันดับบ่อยมากเลยนะมันเป็นด่านที่แบบเล่นเพลินๆอะแต่ว่าผมไม่ชอบเล่น <laughs> เนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี้ยไปเรื่อยๆมันก็ดูเพลินดีแต่ว่า คนเล่นมันผมเล่นแล้วผมไม่สนุกไงผมเลยไม่ค่อยเล่นให้ทุกคนดูเอารถมานะเจ้าเต่า เรียบร้อย clear rate 2% โอเค อ๋อด่านนี้เป็น speedrun โอเคเข้าใจละไม่ทันละยอม คือปกติ speedrun มันจะมีเหรียญคอยบอกทางไงว่าไปอะไรยังไงแต่ว่าพลาดแล้วโอ้โหจบ โอ้พอ speedrun ไม่มี guideline นี่ยากมากโอเค ยิงด้านบนเคาะตรงนี้ปล่อยใจเย็น ยิงด้านบน ยิงเลย สวยอ้าวโอ้ โอ้ยพอไม่มีเหรียญวิ่งยากมากมันต้องอาศัยการสังเกตของตัวเองเท่านั้นเลยอะ ไม่แปลกที่ด่านนี้มันจะโอ้ย ยิงบน ยิงหน้าสวย เคาะบน ตายตรงนี้หรือเปล่า ถึงอยู่โอ้ไม่ โอเคผ่านมาได้เว้ย โอ้อะไรวะ โอเค โอเค โอ้ไม่มี checkpoint ให้หน่อยเหรอ ขึ้นบน สวย โอเคสวย สวยแล้วไม่เข้าท่อนะครับ ขอโทษยังไม่จบอีกเหรอวะ โอ้โห เอา โอเคกลับมาที่จุดนี้ละ เคาะไม่เคาะโอเคเคาะ สำหรับด่านที่ 12 เนี่ยจะเป็น speedrun วิ่งจับเห็ดนะทุกคน สำหรับด่านนี้เนี่ยมี clear rate อยู่ที่ 6% นั่นเองโอเคเมื่อกี้ไม่น่าวิ่งเคาะเลย ยิงไปสวย โอ้โห ไม่ทัน นะปล่อยสวย นะปั๊บปั๊บปั๊บทันไหมไม่น่าทันทันอยู่เห็ดจ้า โอ้ยต่อให้เป็น speedrun ก็จริงแต่ว่าเวลาให้มา300วิเลยนะไม่ต้องรีบ แต่ถ้าไม่รีบก็วิ่งจับเห็ดไม่ทันอีกทันไหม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 ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม โอเค checkpoint ที่1มาแล้ว What โอเคได้อยู่เห็ดอยู่ด้านล่างจะต้องวิ่ง ให้ทันเห็ดเท่านั้นทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดไม่ทันนี่จบสิ้นกันเลย มาพอดีไปไว้กระโดดไป ทันไหมทันไหมทันไหมอันนี้ยิงไปโอ้ จะต้องยิงให้มันพอดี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  พอดีไม่พอดีโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไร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 เคาะได้เคาะได้เดี๋ยวกลับมา อ่ะเดี๋ยวนะ ทันดิทันดิทันดิ yes <laughs> ว่านะนี่เรามันเป็น อัจฉริยะสุยอัจฉริยะหรือยังไงกันวะเนี่ย ไม่ได้ โอ้โหนึกว่าจะไม่พอดีอ๋อมันจะต้องแบบใส่หมวกอีกรอบนึงไงพอหมวกหายก็ใช้เห็ดต่อถึงเวลาต้องจบเรื่องราวนี้แล้วทุกคน ได้เว้ยจับทันเห็ดไว้จับทันเห็ดอยู่ไหม ด่านที่11ไปฟังเพลงของ Undertale กันทุกคน ออกไม่ได้ไปไหนไม่ได้เลยทุกคน แสดงว่าจะต้องหลบไปเรื่อยๆ เรียบร้อยเริ่มต้นด่านที่10ด้วย speedrun วิ่งตามเหรียญโอเค speedrun ที่มีเหรียญนี่บอกเลยว่า ไม่ยากอะไรเลยทุกคน นะ เหมือนจะยากแต่เอาจริงๆแล้วไม่ยากเฟ้ยไอ้ speedrun ที่เอา speedrun ที่เล่นมาก่อนอ้าวรีบกระโดดทำไมวะ โอเค ผ่านมาได้ละ เรียบร้อย speedrun ที่เล่นมาก่อนหน้านี้ยากกว่าอีกอันดับที่9 Fire Castle Run สำหรับด่านนี้ก็เป็นด่าน speedrun อีกเช่นเคยโอเค สำหรับด่านนี้เนี่ยมีอุปสรรคคือลูกไฟนะแต่ไม่เป็นไรทุกคน ไม่ได้ยากเท่าไหร่ ใช่ ไม่ยากเลยอุ้ย เอ้า เดี๋ยวนะตรงไหนกระโดดวะ แถวนี้หรือเปล่า ยังไม่ใช่ อันนี้ไงใช่ใช่น่าจะเลยจุดเก่ามาแล้วหรือเปล่า น่าจะเลยมาละ เรียบร้อยด่านที่8มี clear rate อยู่แค่ 8% เป็น speedrun แบบยากนั่นเองนะ โอ้ โห กระโดดปล่อยสวย ปั๊บ ปั๊บวะ เอาเฮ้ยเมื่อกี้ตายได้ไงวะแสดงว่าน่าจะต้องถืออะไรไปสักอย่างหนึ่ง โอเคนี่ไง โอ้เยี่ยม <laughs> ผ่านแล้ว สวยด้านล่าง สวยแล้วขึ้นไม่ได้อีก โอเคสวย แล้วให้กูทำอะไรสวย สวย สวยเอา ไม่มีของให้กู สวย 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 เอ้า เอ้า โอเคเรียบร้อย 17.05 มันซ่อนอยู่หลังท่ออย่าบอกใครไหนไปดูสิ อะไร ทำไมมันชี้มาทางนี้ ไปด้านนี้เหรอ อ๋อไม่ใช่นี่ อะไรวะ What อะไรอ่ะลองเข้าดู อะไรอ่ะ ฮัลโหล What เดี๋ยว ดูเพลินอะไรวะ ตอนนี้ไงได้ checkpoint แล้วโอเค โอ้ โอ้ จบแล้วเหรอ อะไรวะ เล่นแบบงงๆสำหรับด่านนี้เนี่ยจะเป็นด่าน auto ทุกคน keep run ไปเรื่อยๆแล้วก็ด่านนี้เหมือนว่าผมจะเคยเล่นไปแล้วนะแต่ว่าก็ต้องเล่นอีกรอบหนึ่งมันจะได้ครบ20อันดับ แต่ผมคิดว่าผมน่าจะเล่นแบบไม่อัดคลิปนะ น่าจะเล่นเฉยๆ ทุกคนน่าจะได้เห็นด่านนี้ครั้งแรกมั้งถ้าเกิดว่าดูจากช่องผมนะ โอเค เอ๊ะหรือว่าเคยเล่นให้ทุกคนดูไปแล้ววะ เฮ้ยเคยแล้ว <laughs> ด่านนี้เคยเล่นให้ทุกคนดูแล้วแต่ว่าเล่นอีกรอบหนึ่งจะได้ครบ Mission Impossible clear rate 15% โอเค ขึ้นไปเรื่อยๆมาตรงนี้ จะต้องคอยหลบปืน เดี๋ยวผมจะโดนตรงเนี้ยนะ เข้าประตูเลย นี่เหรอ โอเค มาเคาะตรงนี้ แม้แต่ภารกิจที่เป็นไปไม่ได้เคาะตรงนี้ ไม่ใช่ ลงไปเรื่อยๆนั่นมันศัตรูที่ไม่สามารถเอาชนะได้ ถ้าเกิดว่าไม่มีดอกไม้ไฟนะตรงนี้จะต้องกระโดดสวยๆขึ้นมาวันนี้เคาะตรงนี้เอาไม่มีอะไรเกิดขึ้น เคาะตรงนี้ เคาะตรงนี้ แล้วตรงนี้มันจะระเบิดนะมาตรงนี้ก่อน มาตรงนี้รอบหนึ่ง เคาะตรงนี้ให้ระเบิดโอเคเคาะตรงนี้เอาไม่ได้อ๋อ จะต้องเคาะให้มันพอดี แล้วก็ มา เข้าตรงนี้มันจะต้องโยกโยกอย่างเงี้ย มันจะต้องทำงี้ก่อน นะ เป๊ะ เสร็จแล้วขึ้นทัวร์ ขึ้นมาขึ้นมา กลับปออ๋อนี่ไงได้เห็นละ เช็ค โอ้โห ไอ้พวกนี้เนี่ยมันไม่ปืนกันแล้วทุกคนเคาะได้ดอกไม้ไฟได้อยู่ โอเค เอ้า ได้อยู่เว้ย ฮะโอ้ เพลงมันเร้าใจเหลือเกิน สวยโคตรๆเลยบอกเลยว่าสวยโคตรๆ นั่นคือบอสสินะ เคาะไป แย่แล้วทุกคนสวยมากๆเลยกลับมาเป็นร่างเล็กอย่างนี้ และก็มาถึงด่านอันดับที่4นะซึ่งมี clear rate อยู่ที่ 7% ด่านนี้จะเป็นด่านที่ต้องอาศัยความแม่น ตกใจ <laughs> ด่านนี้เป็นด่านที่จะต้องอาศัยความแม่นยำนะพร้อมกับเทคนิคการกระโดดแพลตฟอร์มสวย ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่เว้ย นี่โอ้โห นี่มันจะต้องโคตรของโคตรแม่นยำเลยนี่หว่า โอ้โหที่เดิมอีก โอเค มันจะต้องมีการเอี้ยวตัวหลบเล็กน้อยแล้ว ฮัลโหล โอ้โห ไม่มันเกินคำว่ามนุษย์ธรรมดาแล้วเนี่ยหรือว่าเรามันจะเป็น อัจฉริยะกันนะ ต้องใช่แน่ๆเลย ไป นะ เย็นไว้เย็นไว้ เอา ขึ้นไงวะ อ๋อเดี๋ยว โห โอ้โหดีนะฉลาดดีนะหมอบตัวขึ้นบนนี้เดี๋ยวนะ ไปด้านนี้เรื่อยๆ โอเค หืยดีไม่กระโดดโซ่ พื้นลื่นด้วย อย่าเย็นไว้ไปไงล่ะวิ่งสุดแรงเกิดเหรอ จี จี เรียบร้อยอันดับที่3กรุณาช่วยเอาไลท์ของฉันกลับคืนมา Nintendo Delete all my light I need your help so like my level and help <laughs> คือเขาขอให้เราช่วยไลค์ด่านเขาให้ โอเคเอาไปไลค์แบบนี้ก็ติดอันดับที่3ได้แล้วเนี่ยและแล้วก็มาถึงด่านอันดับที่2ด่านที่รวบรวมการเล่นแบบต่างๆไว้โอเคเจอด่านเมื่อกี้เข้าไปนี่ถึงก็มึนเลยกู <laughs> แม่งเอ้ย ต้องกดไลค์ไม่กดไลค์นี่แบบ <laughs> มันจะเป็นด่านเขาวงกตไว้สำหรับด่านนี้ แก้ปริศนาไปเรื่อยๆเพื่อ เอากุญแจมาแล้วผ่านด่านนั่นเอง ด่านต่อไปคือการหาจุดที่แตกต่างมาทุกคนเรามาแข่งกันว่าใครจะเร็วกว่าตอบอันกลาง เพราะว่ามันมีเหรียญอยู่ชาวบ้านไม่มีเหรียญนั่นเอง ยังมาอีกรอบนึงอย่างนั้นเหรอ อันนี้ตอบ อันขวามือเพราะว่าอันนี้จะเป็นออน2อันอันอื่นอันเดียวต่อมาคือด่าน control ถ้ามาริโอกระโดดมันก็กระโดดมาริโอเดินซ้าย มันไม่เดินมันไม่ได้เดิน มันจะกระโดดเหมือนที่มาริโอโดดเท่านั้น แต่ว่าเห็นเมื่อกี้มันไม่ใช่ว่าเดินตามมาริโอนะกระโดดตามเฉยๆ speedrun เหรอไม่ใช่ใช่อยู่แหละ โอเค เอ๊ะเหมือนว่าด่านนี้ก็เคยเล่นไปแล้วหรือเปล่าวะคุ้นมาก เดี๋ยวจะไม่ทันเอานะเนี่ยจะไม่ทันเอานะเนี่ย ไม่ทันแน่เลย ทันอยู่เว้ย หลีกเลี่ยงเคยเล่นแล้วนี่หว่า ใช่แต่ว่าก็เอาไปทุกคนให้มันครบ <laughs> ใช่ด่านนี้ผมว่าผมเคยเล่นละ โอเค เอ๊ะหรือยังวะเริ่มไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วเนี่ยตอนเข้าด่านผมไม่ได้สังเกตด้วยไงว่ามันมีสัญลักษณ์รูปธงขึ้นหรือเปล่าถ้ามีสัญลักษณ์รูปธงสีขาวอันนั้นคือเคยเล่นแต่ยังไม่ผ่านแต่ถ้าเกิดว่าเป็นธงสีแดงอะแสดงว่าผ่านแล้วไม่เป็นไรทุกคน ผ่านอีกรอบหนึ่งให้มันครบ20ด่านด่านอันดับที่1ทุกคน20ด่านผ่านได้ทั้ง20ด่านเลยวะ มันไม่ธรรมดานะเนี่ย มันไม่ธรรมดาโอ้โหเดี๋ยวบอกเลยว่าอันนี้คือการเล่นรอบแรกเลย <laughs> รอบนี้แหละทุกคนรอบนี้แหละทุกคน ขอเหรียญก่อนเมนหลักของด่านนี้ โอเค คิดว่าผีอย่างพวกแกจะหยุด ฉันได้อย่างนั้นเหรอ โอ้โหไม่ถึง ไปเหยียบผีทำไมวะ โอเค ผ่านมาได้แล้วทุกคนอ่ะ เดี๋ยวโอ้โหอ่ะให้มันล่วงมาระดับหนึ่ง อ่ะ โอ้ไม่พอดี โอเค โอเค โอ้โหโอ้โห checkpoint ที่2โอ้ยไอ้ทุกคน อ่ะ จบหรือยังโอเค เอานะด้านบนขึ้นไม่ได้ ด้านล่าง อ่ะ จบไหมเอ้ยเดี๋ยวด้านบนอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ไม่นะไม่นะโอเคเรียบร้อยโอเคก็ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมกันเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม